ผมให้พี่ไม่ได้ครับ เอาไม่ขาย
นี่แกจะลองดีกับฉันใช่ปะ
นั่นพี่จะทำอะไรอ่ะ
นี่
พี่
ปล่อย
อย่านะพี่
เฮ้ย หยุดเลยนะ
พี่
แกไม่อยู่ในใช่แจ้งตำรวจ
ผมไม่มีไก่ขายแล้ว แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนพรุ่งนี้ล่ะเนี่ย
อ่ะ อันนี้ลุงให้ เงินตั้ง30 ล้านนะ แล้วเราจะไปหากู้ที่ไหน
ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดร้อนๆเลยครับ เพิ่งทอดมาสุกๆเลยครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ เพิ่งทอดร้อนๆเลยครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ
เฮ้ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือไง ไม่เห็นไงว่าคนอยู่ตรงเนี้ย
ขอโทษครับพี่ พี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
เออไม่เป็นไร
ถ้าพี่ไม่เป็นอะไรแล้ว งั้นผมขอตัวนะครับ
เดี๋ยว คิดว่าขอโทษแค่นี้ จะไปง่ายเหรอ
แล้วพี่จะให้ผมทำยังไงล่ะครับ ผมก็ขอโทษพี่ไปแล้ว แล้วอีกอย่างพี่ก็ไม่เจ็บตัวอีกด้วย
มีตังค์ปะเอาตังค์ไหมค่ะ
โอ้พี่ วันนี้ผมยังขายไม่ได้สักบาทเลย
เฮ้ย งั้น เอาข้าวเหนียวไก่ทอดไหมข้าก็ได้ไป
ผมให้พี่ไม่ได้ครับ เอาไม่ขาย
เฮ้ย พูดไม่รู้เรื่องไงบอกเอาข้าวเหนียวมา
ผมให้พี่ไม่ได้หรอกครับ
นี่แกจะลองดีกับฉันใช่ปะ ฮะ
นั่นพี่จะทำอะไรอ่ะ
นี่
พี่
ปล่อย
เฮ้ยพี่จะทำอะไรอ่ะพี่อย่านะพี่
เฮ้ย หยุดเลยนะ
พี่
แกไม่อยู่ในใช่แจ้งตำรวจ ไปไหนวะ ไอ้หนูเป็นไงบ้างเจ็บอะไรตรงไหนไหม
ใจผมเละไปหมดเลย ผมจะทำยังไงดีครับลุง แถมวันนี้ผมยังขายไม่ได้สักบาท แถมยังโดนพี่คนนั้นทำแบบนี้อีก
ยังไงลุงขอโทษด้วยนะที่ลุงมาไม่ทัน
ผมไม่มีไก่ขายแล้ว แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนพรุ่งนี้ล่ะเนี่ย
อันนี้ลุงให้ รับไปสิ
โหลุง เงินตั้ง 3,000 จะให้ผมทำไม ผมรับไม่ได้หรอกครับ ถึงผมจะจน แต่แม่ผมสอนว่าอย่าเห็นแก่เงินครับ
แม่หนูเนี่ยสอนมาดีมากเลยนะ เอาอย่างนี้ถือซะว่าลุงให้เงินทุน 3,000 บาทเนี่ยเอาไปซื้อไก่ทอดมาขาย และถ้าหนูได้กำไรเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืนลุง โอเคไหม
แล้วผมจะเอาเงินไปคืนลุงที่ไหนล่ะครับ
ไอ้หนู เห็นตึกนั่นไหม เดี๋ยวลุงจะเอาโปรเจกต์เนี่ยไปขายที่ตึกนั่น และสักวันลุงจะได้เป็นนั่งบริหารที่ตึกนั่น ว่าแต่เองเหอะมัวแต่ขายไก่ทอดเนี่ยเองไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ผมไม่มีตังค์ครับ แต่ถึงผมจะไม่ได้เรียน ผมก็มีความฝันเหมือนกันนะครับ ฝันก็คือ ผมอยากเป็นพ่อค้าที่ขายไก่ทอด ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ได้ครับ
ไอ้หนูเองรู้ไหม เองอะทำให้ลุงนึกถึงตอนลุงเป็นเด็ก ลุงก็เคยฝันว่าสักวันลุงจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ยังไงลุงก็อวยพรให้เองเนี่ยประสบความสำเร็จตามความฝันของเองแล้วกันนะ ลุงไปละ
ครับ เดี๋ยวครับลุง ผมยังเหลือข้าวเหนียวไก่อีกหนึ่งห่อ ลุงเอาไปกินนะครับ จะได้มีแรงขายโปรเจกต์ของลุงให้ผ่านไงครับ
ก็ได้ เก่งนะเราอะ อืม ถ้าจะอร่อย
คุณโชค ถึงคิวคุณโชคนำเสนอโปรเจกต์แล้วค่ะ
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณโชค
นี่ตกลงคุณซื้อโปรเจกต์ของผมแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ ดิฉันพร้อมสนับสนุนคุณโชคเต็มที่เลยค่ะ ขอให้คุณโชคเข้ามาบริหารงานแล้วก็พัฒนาโปรเจกต์ของคุณโชคให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ยินดีอีกครั้งนะคะกับว่าที่ประธานบริษัทที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้
ยินดีด้วยเช่นกันครับ
ข้าวเหนียวไก่ทอดครับข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดครับเพิ่งทอดร้อนๆเลยครับข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดไหมครับ อ้าวคุณลุงไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือน โอ้โห แต่งตัวหล่อขึ้นเยอะนะเนี่ย
<laughs> นี่ไอ้หนูเอ็งจำได้ไหมที่ลุงเคยบอกเอ็งว่าสักวันน่ะลุงจะไปนั่งเก้าอี้บริหารบนตึกนี้ให้ได้ วันนี้ลุงทำสำเร็จแล้วนะ
โหลุงผมอยากประสบความสำเร็จแบบลุงบ้างจัง
ไอ้หนูใครๆเขาก็ประสบความสำเร็จกันได้ทั้งนั้นแหละขอให้เป็นคนดีมีความตั้งใจต่อให้คิดการใหญ่แค่ไหนมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ ว่าแต่ไอ้หนู ยังมาขายไก่ทอดอยู่แถวนี้อยู่อีกเหรอ
ปกติผมก็ขายแถวนี้แหละครับถ้าไม่ได้ขายแถวนี้แล้วลุงจะให้ผมไปขายที่ไหนล่ะครับ
นี่ไอ้หนูไอ้การทำธุรกิจเนี่ยนะมันต้องรู้จักเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไข ถ้าตรงนี้ขายไก่ไม่ได้เองก็เปลี่ยนที่ใหม่หาที่ที่ที่มีคนเขาอยากจะกินไก่ทอดของเองนั่นแหละ
แล้วเขาจะมาซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดของผมเหรอครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเขาจะมาซื้อของผม
ก็ลุงบอกอยู่นี่ไงถ้าเองอยากจะเป็นพ่อค้าขายไก่ทอดที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเองก็ต้องทำการบ้านให้มากกว่านี้
ผมเข้าใจแล้วครับลุงผมจะจำคำสอนของลุงไปใช้ดูนะครับขอบคุณครับ นี่ครับลุง นี่ครับลุงวันนี้ผมยังทำกำไรไม่ได้ ผมขอปันผลเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดห่อหนึ่งไปก่อนนะครับ ไว้วันไหนผมรวยผมจะเอาเงินมาคืนลุงแน่นอนครับ
ขอบใจมากนะไอ้หนู แต่ถ้าเองไม่มีเนี่ยเองก็ไม่ต้องมาคืนลุงก็ได้ ลุงเองไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ไม่ได้หรอกครับผมตั้งใจไว้แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลุงลงทุนกับผมมันจะไม่สูญเปล่าแน่นอนครับ
ความคิดดีจริงๆเลยนะไอ้หนู นะ นี่บริษัทเรากำลังโดนฟ้องล้มละลายเหรอ
ใช่ค่ะท่านประธาน ทางบริษัทเราไม่ได้ใช้หนี้ธนาคารมาหลายเดือนแล้ว ตอนนี้เขาก็ยื่นหนังสือฟ้องมาแล้วนะคะ
แล้วนี่เราขอเลื่อนต่อไปอีกไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม ทางธนาคารก็น่าจะรู้ดีนะว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นยังไง ฮะ บริษัทเนี่ยมันจะทำกำไรได้ยังไงในสถานการณ์แบบนี้
ธนาคารบอกว่าเลื่อนให้ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะท่านประธาน เพราะเขาถือว่าให้เวลาเราหลายเดือนแล้วค่ะ
แล้วนี่ไม่มีที่อื่นที่จะให้เรากู้มาหมุนได้แล้วเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะท่านประธาน ตอนนี้บริษัทเราเครดิตไม่ค่อยดี แล้วเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้น ถ้าไม่มีนายทุนที่ไว้ใจเรา คงไม่มีใครให้เรายืมหรอกค่ะ
แล้วตอนนี้นายทุนที่ไหนเขาจะไว้ใจเรากับบริษัทที่ขาดทุนล่ะ เงินตั้ง30 ล้านนะ แล้วเราจะไปหากู้ที่ไหน ใครอ่ะออกไปดูสิ
ได้ค่ะ
อ้าว นั่นถุงอะไรอ่ะ
อ๋อมีพนักงานมาส่งอาหารค่ะ
อืม คุณสั่งเหรอ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ค่ะพนักงานส่งอาหารบอกว่าของท่านประธานค่ะ
ไปทำอะไรก็ไปทำไป
ค่ะ
หวังว่าลุงจะยังจำห่อข้าวเหนียวไก่ทอดของผมได้นะครับ ถ้าลุงว่าง ผมรออยู่ร้านกาแฟข้างล่างนะครับ
ไอ้หนู เออ อันนี้คือข้าวเหนียวไก่ทอดของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับลุง
เฮ้ย นี่มัน ไอ้หนู
ผมกะแล้ว ว่าถ้าลุงเห็นข้าวเหนียวไก่ทอดห่อแบบเนี้ยลุงต้องจำผมได้ นั่งคุยกันก่อนดีกว่าครับ
แล้วนี่ผ่านไปตั้ง20 ปีแล้วเนี่ยเอ็งยังขายข้าวเหนียวไก่ทอดอยู่อีกเหรอ
ใครบอกล่ะครับ ผมบอกลุงแล้วไง ว่าผมจะต้องเป็นคนขายไก่ทอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศให้ได้ แล้วตอนนี้ผมก็มีแฟรนไชส์ทั่วประเทศแล้วด้วย แถมผลประกอบการก็ยังดีขึ้นแบบต่อเนื่องด้วยนะลุง
ข้าดีใจกับเอ็งจริงๆนะ ที่เอ็งทำความฝันของเอ็งได้สำเร็จ
ผมไม่ใช่ไอ้หนูของลุงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเป็นนักธุรกิจ แถมผมยังเป็นประธานบริษัทเหมือนลุงด้วย
แต่ลุงเองอ่ะคงไม่ได้เป็นประธานบริษัทแล้วล่ะ เพราะตอนนี้บริษัทลุงอ่ะกำลังถูกฟ้องล้มละลาย
ผมรู้ครับ ผมเห็นข่าวในทีวี ออกข่าวเรื่องบริษัทลุงอยู่อะฮะ ผมเลยต้องมาหาลุงไงครับ
หมายความว่าไง
นี่ครับ เช็คเงินสด30 ล้าน ผมให้ลุงครับ
เฮ้ย นี่เองจะเอาเงิน30 ล้านมาให้ลุงฟรีๆเนี่ยเหรอ ลุงรับไม่ได้หรอก
ลุง ใครบอกกันล่ะครับว่าผมจะให้ลุงฟรีๆอ่ะ เนี่ยมันเงินปันผลของลุงต่างหาก ลุงลืมเหรอครับ ว่าเมื่อ20 ปีก่อนเนี่ย ลุงเคยลงทุนไก่ทอดให้ผมตั้ง 3,000 เลยนะ เงินที่ลุงลงทุนในวันนั้นน่ะ ตอนนี้มันทำกำไรให้ผมมหาศาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ลุงรับไว้เถอะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กขายไก่ทอดข้างถนนในวันนั้นเนี่ยจะเป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบริษัทลุงในวันนี้ ขอบใจเองมากจริงๆ
ไม่ครับลุง ผมต่างหากล่ะครับที่ต้องขอบคุณลุงอะ ถ้าลุงไม่ช่วยผมวันนั้น ผมก็คงไม่มีวันนี้หรอกครับ
การช่วยเหลือคนอื่น มันดีอย่างนี้นี่เอง
ครับลุง
ลุงดีใจด้วยนะ
ครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดผมยังอร่อยเหมือนเดิมไหมครับ
ลุงกินให้หมด